สวัสดีครับทุกคนผมก๊อฟวงศกรนะครับ วันนี้นะครับตัวก๊อฟเองจะมาทดลองผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เราช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะครับ นั่นเขาเรียกว่า อินครีซเมจิคแฮร์ นะครับ ซึ่ง อินครีซเมจิคแฮร์ ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซรั่มบำรุงผมนะครับ นวัตกรรมใหม่ครับ ที่เราจับผสมผสานครับ แล้วก็มันมีความมหัศจรรย์นะครับ ในการที่ทำให้คนนะครับ มั่นใจได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1-3 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองกันดู วันนี้ครับถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ผมเป็นคนที่มีปัญหานะครับ เรื่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูชัดๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นวงนะครับ ไข่ดาวอยู่ 2 จุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ Increase เนี่ยก็คือจะบำรุงนะครับ ตรงช่วงตรงนี้นะครับ ให้ผมในระยะยาวเนี่ยครับ มีรากผมแล้วก็มีไรผมอ่อนๆนะครับ สามารถขึ้นมาได้ ทุกคนดูนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราแค่เขย่าขวดครับ แล้วก็เล็งให้มันตรงนะครับ ทุกคนดูครับ โอเคครับ แล้วก็รอนะครับ มันแห้งอีกประมาณ 1 นาทีนะครับ แค่นี้นะครับ เราเองก็มั่นใจนะครับ ที่จะ ออกไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ครับหัวล้านของเรานะครับ ก็ ไม่มีใครที่รู้แล้วครับ และในระยะยาวนะครับ ผมคุณก็จะขึ้นจริงได้ครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูประมาณนี้ ยังไงก็รอติดตามกับท่านอื่นๆต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ